สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยนะครับ อยู่ผม BossPC นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวมาดู สาม เครื่อง สาม ตาวันนี้มีเคสใหม่มาลงด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูทีละเครื่องกันว่าลูกค้าสั่งอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มที่เครื่องนี้ หมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบ บาทนะครับ สเปคตัวเครื่องครับเป็น ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า สี่พันห้าร้อย หก core สิบสอง thread Turbo สี่จุดหนึ่ง เห็นกันทุกวันอยู่แล้วนะ ซี พี ยู ตัวนี้ แล้วก็แรมครับ สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ bus สามพันสองร้อย จาก Klevv ครับ เมมบอร์ด Gigabyte เอ ห้าสองศูนย์ เอ็ม เค วี ทู นั่นเองนะ แล้วก็ตัว เอ็ม ดอท ทู เป็น NVMe ครับสองเอ้ย ตัวนี้เป็นหนึ่งเทราไบต์ Read Speed ห้าพัน เมกจาก Klevv นั่นเองครับ แล้วก็ตัวการ์ดจอ Power Color Fighter เอ เอ็ม ดี Radeon อาร์ เอ็กซ์ หกพันห้าร้อย เอ็กซ์ ที ครับ สี่ จิก จี ดี ดี อาร์ หก เป็นตัว สอง พัดลมครับ แล้วก็ Power Supply หกร้อย วัตต์ Xigmatek เคสที่ลูกค้าเลือกมาคือ ไอ ที Sonus Viking Warrior ครับ สามารถเปลี่ยนไฟได้นะ ด้วยการกดปุ่มด้านบนตรงนี้ พัดลมในเครื่อง สาม ตัวเป็นพัดลมแบบ เอ อาร์ จี บี มันเลยเปลี่ยนไฟได้ ฝาข้างเครื่องนี้เป็นกระจกนั่นเองครับ ต่อมาครับ หมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบ นะ มือหนึ่งทั้งหมดด้วย ต่อมาครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องนี้กัน อันนี้น่าจะแพงสุดสำหรับวันนี้ละ แต่ก็ไม่ได้แพงเยอะนะ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับ เครื่องนี้ สามหกเก้าร้อย เดี๋ยวเรามาดูdetail กัน นี่ ฟ้าขออนุญาตนะ เดี๋ยวติดให้คืนนะครับ อ่ะโอเคครับ สเปคเครื่องนี้คือ ซี พี ยู Intel ไอ ห้า Gen สิบสาม สิบสามห้าร้อย ครับ สิบสี่ core ยี่สิบ thread Turbo สี่จุดแปด กิกะเฮิรตซ์นั่นเองครับ แรม สามสิบสอง จิก ดี ดี อาร์ ไฟว์ bus หกพัน จาก Klevv ก็คือ สิบหก จิกคูณสอง Dual Channel เป็นแรมแบบ อาร์ จี บี ตามนี้นะ แล้วก็ เอ็ม ดอท ทู ครับ เป็น NVMe ครับหนึ่งเทราไบต์จาก Klevv Read Speed ห้าพัน เมก ชุดน้ำ สอง ตอน Cooler Master Master Liquid สองสี่ศูนย์ L Core เป็นแบบ เอ อาร์ จี บี นั่นเองนะ ชุดน้ำ สอง ตอนนั่นแหละ อธิบายภาษาชาวบ้านให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ตามนี้นะสายก็เป็นสายถักอย่างนี้เหนียวๆอย่างนี้นะครับ ปั๊มน้ำก็อยู่ตรงนี้ หม้อน้ำอยู่ตรงนี้ พัดลมหม้อน้ำก็อยู่ด้านใต้หม้อน้ำอีกทีนึง เป่าความร้อนออกไปทางด้านบนเคสตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของเมมบอร์ดตัวนี้คือ เอ็ม เอส ไอ บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม Pro นั่นเองครับ แล้วก็ตัวการ์ดจอครับเป็น Zotac Gaming GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ แปด จิก จี ดี ดี อาร์ หก เป็นตัว สอง พัดลมนั่นเองครับ แล้วก็ power supply ครับ ตัวนี้เป็น เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทไว้ Xigmatek นั่นเอง เคสตัวนี้คือ Tsunami Panorama เป็นตัวมินินะครับ แล้วก็เปลี่ยนไฟได้ด้วยการกดปุ่มข้างบนตรง เอ้ย กดปุ่มที่รีโมทตามนี้นะครับ เป็นพัดลมแบบ เอ อาร์ จี บี นะครับ ตามนี้ปุ๊บ ปิดไฟ เปิดไฟ เปลี่ยนไฟตามรีโมทได้ จบเรียบร้อยเครื่องนี้ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับ อ่ะ โอเค มือหนึ่งทั้งหมดอยู่แล้วนะ ไม่ต้องคุยนะ มือทรงมือสองไม่มีขายนะครับผม อ่ะ โอเคครับ ต่อมามาดู Tsunami Code เก้า กันนะครับ เป็นกระจก สาม ส่วนนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็แผ่นใหญ่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลอกเทปให้ดู โอ้ยโคตรเปี้ยะลองตรงนี้ต่อ นี่ครับ เครื่องนี้ส่งไปกาญจนบุรีครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวมาดู detail กันนะ เครื่องนี้นี่สวยมากเลยนะ ลองดูตั้งแต่ตั้งแต่หน้าเคสไปด้านข้างดูนะครับ กระจกแผ่นใหญ่มีปิดให้นะ แต่นี้เปลือยให้ดูเพื่อให้เห็น detail ด้านใน พอเวลาลอกกระจกเนี่ยสังเกตดูนะ มันจะใสอย่างนี้เลยนะครับผม เครื่องนี้จบอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ สองเจ็ดเก้าเก้าศูนย์ นะ แล้วผมบอกเลยว่าสเปคโคตรคุ้มนะฮะเครื่องนี้แล้วได้เคสตัวนี้ไปครอบครองด้วย Tsunami Code เก้า นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน detail เครื่องนี้ สองเจ็ดเก้าเก้าศูนย์ Intel ไอ ห้า Gen สิบสาม สิบสาม สี่ร้อย เอฟ สิบ Core สิบหก Thread Turbo สี่จุดหก กิกะเฮิรตซ์ ครับ แรม สามสิบสอง จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ bus สามพันสองร้อย จาก a b a s e r Nox ก็คือ สิบหก จิกคูณสอง Dual Channel นั่นเองครับ เอ็ม ดอท ทู ครับ NVMe ความจุอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง จิกนะครับ จาก a b a s e r นั่นเองตามนี้นะครับ แล้วก็ ตัว การ์ดจอตัวนี้คือ เอ เอ็ม ดี Radeon อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อยแปด จิก จี ดี ดี อาร์ หก จาก เอ็กซ์ เอฟ เอ็กซ์ นั่นเองตามนี้นะ ตัวนี้แรงกว่า สามศูนย์ห้าศูนย์ แปด จิกเองนะ จะบอกให้ ชุดน้ำครับ สาม ตอน สามร้อยหกสิบ มม ซี เอส สามหกศูนย์ Black นั่นเองเป็นชุดน้ำ สาม ตอน แล้วก็มีท่อยางไฟที่มันเป็นแบบ เอ อาร์ จี บี ตามนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของเมมบอร์ดตัวนี้ก็ยังอยู่ที่ บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม เอ็ม เอส ไอ Pro นั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Power Supply ครับ เป็น เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทไว้จาก Sigmatech นั่นเอง ก็ประกอบออกมาเรียบร้อยตามนี้ พัดลมที่มาให้กับเคสเนี่ย มีทั้งหมด สี่ ตัวใช่ไหมครับ พัดลม สี่ ตัวนะ ตรงนี้ สาม นะครับ แล้วก็ด้านหลังอีกหนึ่งตามนี้ แล้วตรงนี้มันมีพื้นที่ว่าง คุณสามารถติดตั้งพัดลมเสริมได้อีก สาม ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ มม เปลี่ยนไฟได้ด้วยรีโมทตัวเดียวจบ อย่างนี้ ออโต้ไฟได้อย่างนี้ ปิดไฟได้อย่างนี้ เปิดไฟได้อย่างนี้ เปลี่ยนไฟตามนี้ จบเจ้าสีม่วงโคตรเปี้ยะ สีแดงดูซิก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม อ่ะ โอเคนะ หรี่ไฟได้ครับ เนี่ย หรี่ไฟให้ไฟมันจางได้นะ นี่ อันนี้คือจางสุดแล้ว อันนี้ก็คือไฟเต็มก็จะประมาณนี้ ก็จะสว่างประมาณนี้นั่นเองครับ อ่ะ โอเคนะ แล้วก็ชุดน้ำของเขาเนี่ย เขาจะเป็นแบบสายท่อยางไฟที่มันเป็นแบบ เอ อาร์ จี บี ตามนี้นะครับ ไฟยังอยู่เนาะ ไฟ อ่ะ โอเค จบเรียบร้อยครับ สามเครื่องสามตายนะ ก็งานประกอบวันนี้ก็เรียบร้อยดีนะ รอจัดส่งไปจังหวัดต่างๆนะ ทั้งงาน Shopee งานสั่งมาในเพจ สั่งมาใน LINE Official ก็ประกอบหมดเรียบร้อยแล้วประมาณสักยี่สิบเครื่องนะครับ อยู่หลังร้านนะ แล้วก็รอทางขนส่งเข้ามารับ ก็จะมีตรงนี้ด้วยนะครับ งานตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ด้วย อันนี้ก็เป็นเครื่องแบบเครื่อง เก้าพันเก้าร้อย นะ เดี๋ยวผมเอาให้ดู ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่สเปคก็เป็น สี่พันหกร้อย จี on board นะ Vega เจ็ด เอ็ม ดอท ทู สองร้อยห้าสิบหก จิก จากเคฟ แรม สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สามพันสองร้อย เมมบอร์ด เอ ห้าสองศูนย์ กิกะไบต์ นะ Power Supply ห้าร้อยแปดสิบ วัตต์ Tsunami เคสก็เป็น ซี เอ เอ็กซ์ เซเว่น หรือจะเป็นเคสพวก Spirit Halo ก็ได้เลือกได้ สอง หน้านะครับ ฝาข้างจะเป็นแบบ Acrylic Smoke นั่นเองในราคา เก้าพันเก้าร้อย บาท เหมาะสำหรับคนเริ่มต้น เอาไปทำงานออฟฟิศเอกสาร หรือว่าเล่นเกมเบาๆทั่วๆไป อันนี้ก็มือหนึ่งเหมือนกันนะครับ จบเรียบร้อยครับ สามเครื่อง สามตาย ใครอยากได้คอมพิวเตอร์ อยากได้คอมประกอบก็ติดต่อแอดมิน BossPC ทุกแพลตฟอร์มได้เลยครับ ฝากด้วยเลยกันครับที่ BossPC ครับ